อายุเยอะแล้ว คิ้วก็ตกตาก็ตก แต่ไม่อยากจะศัลยกรรมทำยังไงได้บ้าง อันดับแรกเลยค่ะ เป็นการฉีด เป็นการยกคิ้วยกหางตาที่ดูธรรมชาตินะคะ เครื่องยกกระชับเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการยกหนังตาค่ะ ใช้ไหมใบเลื่อยนะคะ เกี่ยวตั้งแต่หางตาเราแล้วไปวางเกาะอยู่บริเวณหนังศีรษะนะคะ สามารถตึงตัวได้นาน ทดแทนศัลยกรรมได้ ไม่ต้องพักฟื้นนาน ไม่มีรอยผ่าตัดใต้คิ้วเหมือนศัลยกรรม สวัสดีค่ะ หมออร L Clinic วันนี้หมอแนะนำ 3 วิธีในการยกคิ้วยกหางตาโดยที่ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น ไม่มีแผลเป็นกันค่ะ คิ้วกับตาคือส่วนสำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันเด่นสุดในหน้าเราเลยนะคะ พอคิ้วตกตาเริ่มตกค่ะ ทุกคนรู้เลยค่ะว่าเราอายุเยอะขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องมาดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไรหนึ่งเลยค่ะ คือคอลลาเจนลดลง ผิวบริเวณนั้นเรามันไม่ตึงเหมือนเดิมมันเริ่มเหี่ยวนะคะ ดังนั้นการตกเนี่ยค่ะมันเริ่มชัดเจน ส่วน 2 ค่ะ คือกระดูกบริเวณรอบดวงตารวมถึงกระดูกที่เป็นโหนกคิ้วของเรามันเริ่มยุบตัวลงนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้เวลายิ้มเรามีริ้วรอยรวมถึงคิ้วตกหนังตาก็หย่อนลงมาด้วยค่ะ การแก้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เป็นการฉีดนั่นก็คือโบท็อกฟิลเลอร์นั่นเอง ถามว่าทำไมช่วยได้ มาพิจารณากล้ามเนื้อรอบดวงตาของเรานะคะ มันจะเป็นกล้ามเนื้อรูปวงกลมค่ะ รวมถึงเรามีกล้ามเนื้อที่บริเวณขมวดคิ้วค่ะ ที่จะดึงคิ้วเราลงนะคะ ดังนั้นการฉีดไปบริเวณกล้ามเนื้อทั้งสองค่ะ ก็จะลดริ้วรอยทำให้คิ้วเรายกตัวขึ้น ส่วนการฉีดฟิลเลอร์จะเป็นการฉีดที่บริเวณโหนกคิ้วทดแทนกระดูกที่สึกนะคะ เป็นการยกคิ้วยกหางตาที่ดูธรรมชาตินะคะ เหมาะกับคนที่คิ้วกับตาตกไม่มากนะคะ 2 ค่ะ อันนี้คือไม่อยากฉีดค่ะ จะเป็นสายใช้เครื่องยกกระชับนะคะ เครื่องยกกระชับเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการยกหนังตาค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยพออายุเยอะขึ้นไปแล้วนอกจากคิ้วตกหนังตาก็จะตกด้วยนะคะ เครื่องยกกระชับที่แนะนำนะคะ มีตั้งแต่ Morpheus A นะคะ เป็นการใช้ RF กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน 2 ค่ะ เครื่อง MMFU ตัวนี้จะเป็นการกระตุ้นชั้น SMAS นะคะ ให้เกิดการหดตัวชั้นนี้ค่ะ จะทำให้คิ้วเรายกได้ดีด้วย ส่วน 3 ค่ะ อาจจะเป็นตัว RF ที่เป็นพวก Thermage หรือว่า Korean Thermage นะคะ ก็จะทำให้หนังตาตึงและคิ้วยกกระชับได้ด้วยค่ะ ส่วนวิธีที่ 3 นะคะ นั่นก็คือการร้อยไหมยกคิ้วยกหางตาค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเทรนด์ที่ทุกคนฮิตกันมากเลยนะคะ ก็คือการร้อยไหม Foxy Eye คือหางตาเฉี่ยวค่ะ ตัวนี้หมอแนะนำเลยนะคะ เป็นตัวการร้อยไหมตัว Sling Lock ค่ะ จะเป็นการใช้ไหมใบเลื่อยนะคะ เกี่ยวตั้งแต่หางตาเราแล้วไปวางเกาะอยู่บริเวณหนังศีรษะนะคะ จะเห็นว่าเส้นทางเกาะจะค่อนข้างยาวมาก ดังนั้นแรงตึงในการยกกระชับก็จะค่อนข้างดีค่ะ ส่วนอีกไหมตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัว Test Lip ค่ะ ตัวนี้มีข้อเด่นคือนอกจากไหมที่เป็นเงี่ยงแล้วจะมีตะข่ายคุมไหมอีกทีนึงนะคะ ข้อดีคือพอร้อยเข้าไปในผิวเรา ผิวเราจะเกิดการสร้างคอลลาเจนค่ะ ให้บริเวณตาข่ายเนี่ยมันมีความแน่นความตึงมากขึ้นนะคะ ดังนั้นตัวนี้เหมาะมากเลยสำหรับคนที่หนังตาตกเยอะคิ้วตกเยอะแล้วไม่อยากจะศัลยกรรมนะคะ เพราะว่าตัวใหม่สามารถตึงตัวได้นาน ทดแทนศัลยกรรมได้ที่สำคัญไม่ต้องพักฟื้นนาน ไม่มีรอยผ่าตัดใต้คิ้วเหมือนศัลยกรรมค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องคิ้วตกตาตก หรือต้องการปรึกษาปัญหาผิวพรรณกับหมอสามารถแอดไลน์แอดตามนี้เลยนะคะ ส่งภาพมาปรึกษาหมอได้เลยค่ะ กับหมอออนรู้รอบตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวค่ะ